โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะมา spoil เกี่ยวกับตัวโนเอลร่างชุดว่ายน้ำหรือว่า limited กับจูเลียสมหาเทพหยุดเวลาของเรานั่นเองว่าตัวไหนเนี่ย ถ้าเลือกได้1ตัวเนี่ย เราจะเลือกอะไร แล้วตัวไหนมันเก่งกว่ากันเดี๋ยวผมจะมาบอกเอฟเฟกต์ระดับ LR เอฟเฟกระดับ 2 ดาวแต่ละตัวละครเอฟเฟกการใช้ skill แต่ละตัวละครเนี่ยตัวไหนมันเก่งกว่ากันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เพื่อนๆลองไปตัดสินใจกันเอาเองและกันว่าเราอยากเล่นสายไหนอย่างที่บอกโนเอลเนี่ยจะเก่ง PVE หรือว่าลง dungeon ตีบอสฟาร์มของอะไรเงี้ยมันดีกว่าจูเลียสแต่ว่าจูเลียสเนี่ยก็เก่งตีบอสแล้วก็เก่ง PVP มากกว่าโนเอลเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจกันดูเอาเองเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อมูลให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันก็หลักๆก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะครับเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M ROV Free Fire แล้วก็ตัวของ Roblox เผื่อใครอยากเติมสามารถทิ้ง กดไปที่ ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปได้นะผมทิ้งไว้แล้วทั้ง add ไลน์แล้วก็แฟนเพจนั่นเองนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้าไปเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อันดับแรกเราต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถได้ฟรีจากกุญแจตัวละคร season ได้เพราะฉะนั้นอย่างไงเนี่ยโนเอลเราก็ได้ฟรีมาอยู่แล้วแต่ว่าจูเลียสเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับจูเลียสเนี่ยเป็นตัวละคร limited ที่สามารถใช้ใบกาชาธรรมดาในการเปิดได้แต่ว่ามันไม่มีแจกฟรีเพราะฉะนั้นการันตี200 ครั้งเราจะเลือกเอาว่าเราจะเอาตัวไหนแน่นอนโนเอลเราได้ฟรีอยู่แล้วเราสามารถทำ2ดาวแล้วมาเปิดจูเลียสก็ได้หรือจะทำโนเอลเนี่ย5ดาวแล้วมาเปิดจูเลียสก็ได้แล้วแต่งบถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยนะครับแนะนำว่าโนเอล2ดาวแล้วก็มาเปิดจูเลียสก็ได้ไม่จำเป็นต้องสุด5ดาวก็ได้เพราะว่าโนเอลเนี่ย2ดาวก็เล่นได้แล้วแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเลือกได้1ตัวละครเนี่ยเราอยากเลือกตัวไหนเดี๋ยวมาคุยถึงความสามารถแล้วก็ระดับ passive 2ดาวกันนะครับหลักๆตัวของน้องโนเอลเนี่ยการโจมตีธรรมดาเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมเลยนะครับเนาะสร้าง damage 55% บวก buff พลังโจมตีให้ตนเองอีก 40% skill นี้สามารถสร้างโล่จากพลังเวทมนต์เนี่ยมาครอบตัวเราเองได้จาก damage 220% จากพลังโจมตีเวทแล้วก็มีคนเอามาแชร์นะครับน้องเนี่ยสามารถสร้างโล่ได้ทีละ 200,000 นะขอย้ำทีละ 200,000 เยอะไหมแม่งเยอะเวอร์ครับนะ skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมพร้อมกับ buff พลังโจมตีเวทให้ตัวเอง 55% skill ภาษาเนี่ยก็เป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมบวก damage 15% นั่นเองนะครับเนาะ skill ระดับ LR เนี่ยบวกพลังโจมตีเวท 12% ให้ตนเอง skill ระดับ 2 ดาวเมื่อเริ่มต้นเกมจะได้โล่ 10% จากพลังชีวิตสูงสุดของเรานาน 2 turn ถ้าเป็น 5 ดาวก็ 20% ประมาณนี้โนเอลเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วก็โนเอลเนี่ยเมื่อเรามีโล่ครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างโล่จาก skill 2 ก็ได้ เมื่อเรามีโล่จากตัวละครอะไรก็ตามเนี่ยโนเอลเมื่อโดนโจมตีจะเป็นการ counter attack ใส่ศัตรูทันที เพราะฉะนั้น passive ระดับ LR 2 ดาวเนี่ยจำเป็นมากๆนะ แค่ 2 ดาวก็ได้หรือไม่ก็ 5 ดาวแล้วแต่ แล้วคราวนี้เรามาดูจูเลียสครับ จูเลียสเนี่ยการโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรู 1 เป้า สร้าง damage 95%ถ้าโจมตีศัตรูเนี่ยจะลดความเร็ว 5%แต่ถ้าการโจมตีครั้งนั้นเป็นอาการติด critical นะ จะเป็นการเพิ่ม buff ความเร็วให้ทั้งทีมแทน 5%อาจจะไม่ใช่ลดความเร็วของอีกฝ่าย 5%แล้ว แต่เป็นการ buff ความเร็วทั้งทีม 5%นั่นเอง skill 2เนี่ยเป็นการโจมตีใส่ศัตรู ทั้งทีมนะครับ buff ความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา 55%นะฮะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายได้รับ cooldown skill นานขึ้นประมาณนี้เนาะ skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับเป้าหมายเดี่ยวนั่นแหละ สร้าง damage 130% stun 100%แน่นอนนะครับ1 turn ลดความเร็วแน่นอน 100% 20%แถมถ้าเราสังหารศัตรูตาย เราจะได้การคืน turn พิเศษเหมือนกับแอสตาแต่ขอย้ำต้องสังหารศัตรูตาย แล้วบักหานี่คือ one shot แน่นอน แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีเวท เพราะฉะนั้นใช้ของเซตเดียวกันกับโนเอลได้ แล้วก็ passive ระดับ LR เนี่ย อันนี้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ passive ระดับ LR คืออะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะ passive ระดับ LR passive ระดับ LR สำหรับทุกความเร็ว 15 หน่วยนะ ขอย้ำ 15 หน่วยนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้น 3%สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจูเลียสยิ่งความเร็วเยอะ ยิ่งตีแรง 15 หน่วย damage เพิ่มขึ้น 3%สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 5 ชั้น เพราะฉะนั้น damage เราจะเพิ่มขึ้นมา 15% สูงสุด 15% passive ระดับ 2 ดาวเนี่ย เมื่อเราแบบไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับ ก็คือแบบในการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ย เมื่อเราเกือบตายหรือว่าตายอ่ะนะครับ มันจะฟื้นฟูความแข็งแกร่งก็คือเลือด 45%พูดง่ายๆคือแบบ ย้อนเวลาน่ะเมื่อเราไม่สามารถต่อสู้ได้ครับ เราจะย้อนเวลาก็คือคืนเลือดให้ตัวเอง 45%เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาพูดโดยรวมแล้วเนี่ยโนเอลจะเก่งในส่วนของการฟาร์ม dungeon อุปกรณ์ฟาร์ม dungeon event dungeon event เนี่ยโนเอลฟาร์มได้นะครับ dungeon หอคอย dungeon EXP dungeon rune โนเอลแม่งฟาร์มได้หมดเลย ทีมที่ใช้กับโนเอลเนี่ยนะครับตีบอสก็ฟาร์มได้นะครับโนเอลนะครับโนเอลเลยนะครับ1นะ1โนเอลแล้วก็2เนี่ยนะครับถ้าเป็น patch ปัจจุบันของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะมันจะมีโนเอลนะครับแล้วก็เป็นตัวของลาเดส ชามี่ชุดว่ายน้ำ บวกเกราะ 170%พร้อมฮิวเลือด แล้วก็โกสล่าง ร่างชุดว่ายน้ำบวกอัตราคีบวก damage จะใช้ 4 ตัวนี้ในการลง dungeon คือแม่งไม่ตายเลย ลง dungeon ได้ทั้งหมดครับ เพราะว่ามีทั้งสายสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้า ลง dungeon ได้ทุก dungeon เลย แต่ถ้าเป็น patch ของเซิร์ฟไทยนะ patch ของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นตัวของลาเดส มิโมซาร่าง SSR แล้วก็ตัวของโนเอลอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาเป็นของวิลเลียมหรือไม่ก็โลตัสก็ได้ ผมแนะนำว่าเป็นวิลเลียมดีกว่า มันจะมี 4 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย patch ปัจจุบันเนี่ยมันก็ข้างไปไกลแล้วอะนะครับบวกอัตราคีบวก damage บวกแม่งบวกทีละ 80-90% น่ะแต่ละตัวละครนะครับมันเวอร์ไปแล้วนะ patch ล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าใครอยากเล่น PVE เก่งลง dungeon เก่งลงฟาร์มของอย่างเช่นปัจจุบันอย่างเงี้ยไอตัวด่านอีเวนต์จำกัดเวลาอย่างเงี้ยมันมีโอกาสฟาร์มได้พวกต่างหูระดับ LR สร้อยคอระดับ LR อะไรอย่างเงี้ยแหวนระดับ LR อย่างเงี้ยถ้าเราเล่นโนเอลเนี่ยเราผ่านได้หมดเลย แต่ถามว่าจูเลียสเล่นได้ไหมจูเลียสก็เล่นได้ครับแต่ว่าโนเอลง่ายกว่าโนเอล buff เกราะลาเดส buff เกราะชามี่ buff เกราะไอตัวของโกสอย่างเงี้ยนะครับแม่ง buff damage buff cri อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้รับ damage น้อยลงอย่างเงี้ยตัวของลาเดสก็ทำให้เราได้รับ damage น้อยลงเหมือนกัน 25% อย่างเงี้ยแม่งก็ยืนกันทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นทีมฟาร์มเนี่ยยังไงผมก็เชียร์โนเอลแต่ถ้าเล่นตีบอสกับ PVP เนี่ย PVP เนี่ยปัจจุบันไม่มีใครสู้ตัวของจูเลียสได้เลยครับขอย้ำใครอยาก PVP จูเลียสมึงต้องเต็งหนึ่งเลย คุณต้องเต็งหนึ่งเลย 5 ดาวแน่นอน เพราะฉะนั้นจูเลียสเนี่ยฟาร์ม dungeon ดีไหมก็เป็น tier double S ก็คือ tier SS แต่ว่าสู้โนเอลไม่ได้ แต่ PVP เนี่ยเหนือกว่าโนเอลนะครับเป็นตัวแก้ทางด้วยเป็นตัวที่one shot ทีเดียวตายหาแม่งก็ skill ต่อด้วย เพราะฉะนั้นจูเลียสเนี่ยปัจจุบันก็เป็นเต็งหนึ่งแล้วกันนะครับในการ PVP เพราะฉะนั้นใครอยากเลือกตัวไหนเนี่ยก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆ และถ้าถามผมว่าควรเลือกตัวไหนที่สุดถ้าเลือกได้ 1 ใน 2 ตัวนี้ใช่ไหมถ้าเป็นผม mechanic เกมคือ Turn Based RPG คำว่า RPG เนี่ยสุดท้ายเราต้องฟาร์มของมาอัพตัวละคร ถ้าเป็นผมเลือกได้ผมเลือกโนเอลนะโนเอลทั้งแจกฟรี ทั้งฟาร์มได้ทุกอีเวนต์เนี่ย PVP เนี่ยไม่ใช่ว่าลงไม่ได้นะครับ ปัจจุบัน PVP ก็ลงได้แค่มันสู้จูเลียสไม่ได้ แต่เราเล่นกับทีมอื่นได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นจูเลียสผสมกับโนเอลไปพร้อมกันก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโนเอลผมมองว่า all around ในการฟาร์มด่าน อย่างที่บอกถ้ามันมีทุกๆอีเวนต์เปลี่ยนอีเวนต์เปลี่ยนอีเวนต์เปลี่ยนอีเวนต์มาเรื่อยๆอ่ะ โนเอลมันใช้ฟาร์ม dungeon ทุกอย่างอ่ะผมก็เลยมองว่าโนเอลมันอเนกประสงค์มากกว่าแล้วกัน แต่ถ้าใครทำจูเลียสสุดแม่งจูเลียสก็ตีบอสกับ PVP เก่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พิจารณากันเอาเอง ถ้าใครเป็นสายฟรีผมอยากให้เอาผมเชียร์ให้เอาโนเอลนะ แต่อย่างที่บอกโนเอลมันแจกฟรีอยู่แล้วใช่ไหมโนเอลแจกฟรีทำโนเอล2ดาวใช่ไหมก็พอก็ได้นะ แล้วมาอัดจูเลียสให้หมดเลย step แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกเอาแล้วกันว่าเพื่อนๆจะเป็น way ไหนอัดตัวสุดเลยไหมหรือว่าจะเอาแค่ 2 ดาวแล้วเอามาเอาจูเลียสอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีนะผมแนะนำว่าเอาโนเอล2ดาว แล้วมาอัดจูเลียสอย่างน้อยก็ตีบอสแล้วก็ PVP เนี่ยได้เหมือนกัน จะได้ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหแม่งเอ้ยโนเอลแม่งเจอจูเลียสไอ้เหี้ยยิงทีเดียวตายห่าไปเลยอย่างเงี้ยดอกละ 200,000น่ะโนเอลมันจะเอาอะไรไปสู้เข้าใจไหมแต่โนเอลเนี่ยถ้าได้ speed เปิดก่อนเนี่ยสร้างโล่ทีละ 200,000เนี่ยจูเลียสก็ยิงไม่ตายนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณากันเองและการส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นสายฟรีนะแนะนำว่าเป็นไปได้ก็เอาโนเอลแค่2ดาวแล้วก็มาเอาจูเลียสเนี่ยให้มันสุดๆไปเลยก็ได้เหมือนกันจะได้ PVP ไม่ได้แพ้คนอื่นด้วยนะแต่ขึ้นอยู่กับดวงนะเพราะว่าตัวมันไม่มีแจกฟรีนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ